ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตานารายานะคะ มีสรรพคุณส่วนหลักนะคะ ช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันส่วนเกินค่ะ ซึ่งมีส่วนประกอบทั้งสมุนไพรจากประเทศไทยและนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ โดยมีส่วนประกอบหลักนะคะ เป็นตัวสารสกัดจากพริกนะคะ ซึ่งจะมีสารแคปไซซินค่ะ จะช่วยในเรื่องเร่งการเผาผลาญไขมันใหม่นะคะ และช่วยเผาผลาญไขมันเก่าที่มีอยู่เดิมค่ะ สารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดพริกไทยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเรานำเข้าจากทวีปแอฟริกาค่ะ โดยจะช่วยลดอัตราการสะสมของไขมันนะคะ ช่วยเผาผลาญไขมันเก่าค่ะ และช่วยทำให้กระบวนการย่อยของเราดีขึ้นค่ะ ผงใบสะเดานะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย ช่วยให้กระเพาะย่อยอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอาหารประเภทไขมันค่ะ ผงเปปเปอร์มินต์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ จะช่วยกระตุ้นการย่อยของน้ำดีนะคะ และทำให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น ช่วยขับลมขับเหงื่อค่ะ ผงขิงและผงใบกะเพรานะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรธาตุไฟนะคะ มีฤทธิ์ร้อน จะช่วยขับลม ขับเหงื่อ ย่อยไขมันทำให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และมีส่วนประกอบของผงรากบัวนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยส่งเสริมกระบวนการย่อยอาหาร มีไฟเบอร์ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีโพแทสเซียม ซึ่งตัวโพแทสเซียมนะคะ จะช่วยลดอาการบวมโซเดียม และลดอาการบวมน้ำได้อย่างดีเลยค่ะ